วันนี้เราพบกันในเรื่องคำคล้องจองนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปรู้จักคำคล้องจองกันเลยค่ะ ลักษณะคำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเดียวกัน แต่มีพยัญชนะต้นและวรรณยุกต์ต่างกัน นักเรียนยังงงอยู่ใช่ไหมคะ บทประพันธ์ทุกชนิดจะมีคำคล้องจองซึ่งเรียกว่าคำสัมผัส ซึ่งจะช่วยให้บทประพันธ์นั้นๆมีความไพเราะยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น รีรีข้าวสาร สองทะนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน พานเอาคนข้างหลังไว้ให้ดี นักเรียนคุ้นๆกับบทประพันธ์นี้ใช่ไหมคะ เป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของไทยค่ะ เรามาดูคำคล้องจอง วรรคแรกกับวรรคที่สองจะมีคำสัมผัสกัน นักเรียนทราบไหมคะว่าคำใดบ้าง วรรคแรกกับวรรคที่สองคำที่สัมผัสกันคือคำว่าสารแล้วก็คำว่านานค่ะ จะเป็นสระแล้วก็ตัวสะกดเดียวกัน ต่อมาวรรคที่3กับวรรคที่4นักเรียนทราบไหมคะว่าคำใดเป็นคำสัมผัสกัน ถูกต้องค่ะ คำสัมผัสกันจะเป็นคำว่าลานแล้วก็เป็นคำว่าร้านค่ะ อย่างที่ครูทำสีให้มันเหมือนกัน สระเดียวกันแล้วก็ตัวสะกดเดียวกัน วรรคที่5กับวรรคที่6คำว่าจานกับคำว่าพาน นะคะ เพราะไหมคะ ครูเชื่อว่าหลายคนนะคะ เคยเล่นการละเล่นนี้สนุกเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเรามาคุยถึงเรื่องชนิดของคำคล้องจองกันดีกว่าค่ะ ชนิดของคำคล้องจองชนิดที่1 คำคล้องจองพยางค์เดียว คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียวมีเสียงสระเดียวกันมีมาตราตัวสะกดเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์จะต่างกันออกไป เช่น ครูยกตัวอย่างคำว่าปลาและก็คำว่าสอนนะคะ เรามาดูคำว่าปลาจะเป็นสระอา เราก็จะต้องหาคำที่เป็นสระอานะคะ เพื่อที่จะได้คล้องจองกับคำว่าปลา ครูให้ตัวอย่างคือคำว่า กา มา หา นา พลา หน้า และอื่นๆ คำที่สอง สอน ตัวอย่างที่ครูให้คือมีคำว่า จร ชอน ร้อน ฟ้อน หอน และอื่นๆ ลักษณะที่สองนะคะ คือคำคล้องจองสองพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์คือพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป เช่น ร้านค้า ปลาทู นักเรียนทราบไหมคะว่าคำใดคล้องจองกัน คำนี้นะคะก็จะเป็นคำว่าค้ากับปลาคล้องจองกันค่ะ ก็คือสระอาคล้องจองกันนั่นเองค่ะ ต่อมาคำที่สองนะคะ ดูเงา เมาไม้ นักเรียนทราบไหมคะคำใดคล้องจองกัน ค่ะ ถูกต้องค่ะ คำที่คล้องจองกันนั้นคือคำว่าเงาและคำว่าเมาค่ะ เป็นสระเอาที่นำมาคล้องจองกันก็คือคำที่สองของพยางค์แรกคล้องจองกับคำที่หนึ่งของพยางค์ถัดไปค่ะ คำต่อมานะคะ นักเรียนเขียนอ่าน นักเรียนทราบไหมคะคำใดคล้องจองกัน คำว่าเรียนกับคำว่าเขียนนั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆคือคำที่คล้องจองกันจะต้องมีสระเดียวกันและตัวสะกดเดียวกันค่ะ 3. คำคล้องจองสามพยางค์ คือกลุ่มคำสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป ที่พยางค์สุดท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคำคล้องจองกับพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไปนะคะ เช่น คำคุณครูหนูจดจำ นักเรียนสังเกตคำที่คุณครูอ่านนะคะ มีคำใดบ้างที่คล้องจองกัน นักเรียนทราบไหมคะ ค่ะ คำที่คล้องจองกันก็คือคำว่าครูกับคำว่าหนูนะคะ คือคำที่เป็นสระเดียวกัน คือสระอูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ที่พร่ำสอน พรประเสริฐ นักเรียนพบหรือยังคะว่าคำใดคล้องจองกัน คำที่คล้องจองกันคือคำว่าสอนกับคำว่าพรนะคะ คำสุดท้ายของพยางค์แรก คล้องจองกับคำแรกของพยางค์ถัดไปนั่นเองค่ะ ต่อมา แก้วรอพี่ที่ทุ่งนา นักเรียนพบหรือยังคะ คำที่คล้องจองกันคือคำว่าพี่กับคำว่าที่นั่นเองค่ะ คือคล้องจองกันที่สระ แล้วประโยคนี้ค่อนข้างที่จะไพเราะมากเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนอาจพบในหนังสือหรือทั่วๆไป มีคำคล้องจองสี่พยางค์ เรามาดูกันนะคะ คำคล้องจองสี่พยางค์ก็คือ กลุ่มคำสี่พยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไป ที่พยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับพยางค์ที่สองหรือพยางค์แรก หรือพยางค์ที่สามของกลุ่มคำหลังที่อยู่ถัดไป เรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือคำคล้องจองสี่พยางค์ค่ะ ไว้เนื้อเชื่อใจ ห่วงใยหนักหนา เอื้ออาทรกัน สานฝันบันเทิง นักเรียนสังเกตคำคล้องจองนะคะ อย่าลืมนะคะ คำคล้องจองกันจะต้องมีสระเดียวกัน และตัวสะกดเดียวกันค่ะ นักเรียนพบไหมคะ บรรทัดแรกที่คุณครูอ่านเมื่อกี้ มีคำใดบ้างที่คล้องจองกัน ค่ะ คำที่คล้องจองกันมีคำว่า ใจคล้องจองกับใย หนา คล้องจองกับอา กัน คล้องจองกับฝันค่ะ มีใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ สุกเอาเผากิน ท้องถิ่น เสียหาย วอดวาย สูญสิ้น ได้ยิน ข่าวมา นักเรียนทราบคำคล้องจองหรือยังคะ ค่ะ คำคล้องจองก็คือ มีคำว่ากิน คล้องจองกับคำว่าถิ่น หาย คล้องจองกับคำว่าวาย สิ้น คล้องจองกับคำว่ายินค่ะ ใครถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ หลายคนเก่งแล้วนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของคำคล้องจอง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ ท้ายบทนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดมาลองให้นักเรียนทบทวนและเล่นกันเป็นเพลินๆค่ะ ลองไปเล่นดูนะคะ เกี่ยวกับการต่อคำคำคล้องจอง เรื่องผักผลไม้ และเรื่องดอกไม้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ